ขอเจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพพระใบฎีกาสุรชัย สุนทโร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะตำบลไผ่จำศีล ได้ทำตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองขนาดอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ซึ่งประวัติความเป็นมาของวัดนางชำนั้น จากคำ เล่าสืบต่อกันมาจากคนโบราณว่า วัดนางชำนี้เกิดจาก มีแม่ค้า ได้ล่องเรือ มาขายของตามแม่น้ำ ซึ่ง ที่ตั้งวัดของเดิมนั้นที่ แม่ค้ามาขายของนั้นเป็นดิน เป็นเนินดิน ได้มาพักอาศัยอยู่ แล้วเกิดความเลื่อมใส และได้สร้าง ขึ้นเป็นวัด
อันนี้เป็นป้ายนะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดนะครับ
ซึ่ง ที่อยู่ในขณะนี้ก็คือโบสถ์ หรืออุโบสถของวัดนางชำนะครับ ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา และได้มีการบูรณะสืบต่อกันมา จนถึงปัจจุบัน ท่านเจ้าวาดคือท่านพระมหาไพฑูรย์จันทโก เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน ซึ่งท่าน ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลไผ่จำศีล ก็ได้มาบูรณะเพิ่มเติม และได้มีการสร้างพระพุทธรูป ทั้งหมดจำนวน 109 รูป 109 องค์ เพื่อให้ ชาวบ้าน ได้นำ อัฐิของปู่ย่าตายายหรือ ของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อมาเก็บรวบรวมไว้ที่วัด จะได้รำลึกนึกถึง นะครับ ซึ่งพระที่เห็นอยู่ในบริเวณรอบๆนี้ คนที่สร้างก็คือตัวอาตมาและพวกพระอีก 2-3 รูปได้ร่วมช่วยกันทำ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ปี จึงแล้วเสร็จ และ ได้ทำการบูรณะ อุโบสถ เสร็จและได้ฉลองไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2557 ซึ่งมีคณะญาติโยมจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ และชาวคณะ ได้ร่วมเดินทางกันมา บูรณะปฏิสังขรณ์ซึ่งได้เปลี่ยนช่อฟ้าใบลากา ซึ่งของเก่าได้หักและพังลงมา และก็ได้ฉลอง ไปเมื่อวันดังกล่าว ซึ่งมีผู้คนมา ร่วมงานประมาณ 1,000 คน และ ใน ขณะนั้นก็ได้มี ทีวีช่องสปริงนิว ได้มาถ่ายทำและสัมภาษณ์เจ้าอาวาสไป เรื่องมีพระพุทธรูปมากที่สุด
บริเวณโดยรอบนะครับของวัดนางชำนะครับ น่าอยู่อย่างมากนะครับ
ซึ่งศาลาการประเรียนของวัดนางชำนี้ ซึ่งเป็นสองหลังคู่ครับ ได้ทำการบูรณะ ครั้งล่าสุดเมื่อ ปี 2557 ซึ่ง ใจบุญได้ร่วมกัน มาบูรณะปฏิสังมีงานทำบุญหรืองานตามเทศกาลของวัดนางชำนี้ ประชาชนก็จะเต็มทั้งศาลาทั้งสองหลัง ซึ่ง ถ้าเป็นวันพระธรรมดาก็จะมีประชาชนมาทำบุญประมาณ200กว่าคน ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็อยู่ประมาณเกือบพันคน ซึ่งมีบ้านเรือนจำนวน800หลังคาเรือน และมีพระภิกษุมากที่สุดเป็นอันดับ2ของจังหวัดอ่างทอง ที่เหลือใช้ ซึ่งพูดนะไม่ต้อง จะมีประชาชนมาถือศีลปฏิบัติธรรมเป็น
นี่คือโรงเรียนนะครับ อยู่ในวัดเลยนะครับ โรงเรียนวัดนางชำนะครับ
ครับ
อันนี้คืออดีตเจ้าวาดนะครับ
พระครู พิพัฒนาธรหรือ หลวงพ่อบุญมีปุญญพโลนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดและแก อดีตแกเป็นเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยสายหลายอย่างก่อนที่ท่านจะถึง มรณภาพนะครับ เมื่อปี 2504 เจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ กุฏิเดิมของอดีตเจ้าวาดลงรูปก่อนๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้คล่องตัวในการรับต้อนรับแขกนะครับ คือวิหารนะครับ อดีตเจ้าวาดนะครับ ซึ่งได้สร้างรูปปั้นจำลอง นะครับ ทั้งอดีตเจ้าวาดทั้ง3รูปนะครับ ซึ่งรูปแรกก็คือ ปลัดบูนะครับ อดีตเจ้าวาด แล้วองค์กลางคือพระครูพิพัฒนาธรหรือหลวงพ่อบุญมีนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาด ครับซึ่งทางวัดนะครับได้กำหนดการยกช่อฟ้าวิหารขึ้นในวันคล้ายวันมรณภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยนาธรหรือหลวงพ่อบุญมีครับ ในวันคล้ายวันมรณภาพของพระเดชพระคุณ เป็นปี
พระพุทธบาท
ครับ
รอยพระพุทธบาท
อันนี้คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ
แล้วก็ ของอาตมาคือกุฏิสงฆ์ของ วัดนางชำนะครับ ซึ่งท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันคือท่านพระมหาไพฑูรย์จันทโกนะครับ ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้น จำนวน 17 หลังซึ่งเป็นทรงไทยแทนทุกเราตามกาลเวลานะครับ ซึ่งใช้เวลาบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้ง 17 ครับนี่ก็คือซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับ ซึ่ง มีตระกูลนาคทัพทีนะครับ เป็นผู้สร้างถวายไว้นะครับ เพราะ จะเป็นน้ำพุนะครับ กลางคืนก็จะมีแสงไฟ ท่านสาธุชนท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจจะร่วมทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ ของวัดนางชำนะครับ ติดต่อได้ที่ท่านพระมหาพิทูลจันทโกนะครับ เจ้าคณะตำบลไผ่จำศีลเจ้าอาวาสวัดนางชำนะครับ ที่เบอร์โทร 083 086 053 7222 นะครับ หรือที่อาตมาที่เบอร์โทร 083 700 3673